ายนะ นะคดีกล่องดงกล่องดำอะไรเนี่ย กูไม่ได้แจ้งความ กูย้ำนะมึงเอาสมองมาฟังด้วยนะไปถามพ่อมึงด้วย ไปถามพ่อขอทานด้วย สมน้ำหน้าเสือกเปิดประเด็นให้กูด่าพ่อขอทานมึง นะ นะไอหมูตอน พ่อขอทานมึงอ่ะเป็นคนไปแจ้ง ไม่ใช่กู มึงเข้าใจไหมกูเป็นแค่พี่เลี้ยงอ่ะกูถือผ้าเดินตามมาพี่เลี้ยงมึงรู้จักไหม ไอ้นี่มึงก็โชว์ skill ความโง่ตลอดเวลา โชว์ skill ความโง่ ไอ้ชิบหาย หน้าตาไม่ค่อยฉลาด นะแต่พยายามโชว์บทบาท นะ กล่องดำก็อยู่กับพ่อมึงนั่นแหละพ่อมึงเอาไปเรียบร้อยแล้ว ทำไม ทำไมมึงไม่ไปขอพ่อมึงดู นี่ มึงเนรคุณนะเนี่ยไอ้หมูตอน มึงฆ่าพ่อมึงทางอ้อมนะเนี่ย มึงทำให้พ่อมึงต้องซวย ถูกคนอื่นเขาด่าทอต่อว่าไอ้ลูกเนรคุณ พระเจ้ามึงก็ด่า ผู้มีพระคุณมึงก็ด่า นะ เดี๋ยวต่อไปมึงจะด่าใครกัน นะ ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ตัวเองบอกก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> นะ นะ ผมละงงอยู่ดีๆเอาเรื่องกล่องดำมาพูด เขาจบไปนานแล้ว ขนาดพ่อมึงยังไม่กล้าเผยอเลย มึงแน่จริงให้พ่อมึงเผยอสิ ให้พ่อมึงพูด พ่อมึงจะได้ติดคุกไง สวัสดีครับพี่หลวง นะ เรื่องนี้พ่อมึงเนี่ยรู้อยู่แก่อก รู้อยู่แก่ใจ ว่าไม่ได้แจ้งความ นี่มึงก็โชว์ความโง่มาถามเรื่องกล่องดำ เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองหมดแล้ว มีมึงคนเดียวเนี่ยไอ้ที่สมองหมูปัญญาควายมึงคนเดียวที่ไม่รู้เรื่อง เขาเลิกถามกันทั้งบ้านทั้งเมืองไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นอย่าโชว์โง่ดักดาน คนเราต้องรู้จักพัฒนาตัวเองในการหาความรู้ อย่าสักแต่ว่า สำรอก อย่าสักแต่ว่าพูด คิดก่อนพูด นะครับถ้าพูดแล้วค่อยไปคิดก็จะโดนแบบนี้แหละ ถูกคนอื่นเขาดูถูกเหยียดหยามว่าตัวเองดูดีๆเหมือนเป็น ซี อี โอ นะทำไมทำมากลายเป็นซีอิ๊วเลย นะครับ กลายเป็นซีอิ๊วเลย นี่ มึงอยากรู้เรื่องทุกอย่างมึงไปถามพ่อมึงนู่นพ่อจำรวย พ่อมหาจำรวย นะไอ้ตะพวยอ่ะไม่ถามตะพวยจะรู้ นะ แล้วทีหลังอย่าสะเอะ กลับไปเรียนหนังสือให้จบ นะตอนพ่อแม่มึงส่งไปเรียนมึงเสือกไม่เรียนมึงถึงถึงเป็นอย่างนี้ นะครับเกกมาเลยเกเร ไม่ประสบความสำเร็จ นะนี่นี่แม่มึงบอกเปล่าเนี่ยว่าให้มึงตั้งใจเรียนแม่มึงบอกไหมเนี่ย นะ โง่ชิบหายมาถามเรื่องที่ไม่ควรถามเขามีแต่ต้องพูดเรื่องที่ให้คนอื่นเขาเครียดอันนี้พูดให้คนอื่นเขาขำขำ <laughs> เหี้ยเอ้ยก็จะพูดนี่นะคำหยาบคายก็มาเห็นไหมทุกท่าน เวลาพูดถึงคนจันไรเราต้องพูดแบบนี้ คนพวกนี้พูดภาษาดอกไม้ไม่ได้ คนเหล่านี้พูดภาษาดอกไม้ไม่ได้ ผมได้ลองมาแล้วหลายครั้ง ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้วิธีการในการพูดกับมันแบบนี้ นะ กลับไปเรียนมาใหม่ นะไอหมูตอนกลับไปเรียนมาใหม่กลับเอาเวลาทั้งหมด นะไปไปเรียนมาใหม่ นะ นี่มึงมึงโง่อ่ะมึงไปพูดเรื่องคดีของน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็คดีมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วกูไปก้าวก่ายได้ไหม กูพาพ่อมึงไปแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็รวบรวมสำนวนสั่งฟ้องไปนี่กูผิดตรงไหนเนี่ย กูผิดตรงไหนกูแค่รอจดหมาย ผมแค่รอจดหมายว่าจะมีเมื่อไหร่จะมีจดหมายมาเรียกไปว่าเออไปให้การเป็นพยานหน่อยสิ แต่เวลาไปให้การเป็นพยานอาจจะบอกอุ้ยจำไม่ได้แล้วมันนานมากนะเรื่องมันนานจริงๆนะเนี่ย สำคัญที่พ่อจำรวยมึงต่างหากนะอย่าลืมเรื่องกันละกัน นะ จริงๆเนี่ย เออโชว์โง่ครับเต้ เขาโชว์โง่เขาโง่ดักดานแล้วเขาไม่ได้แกล้งโง่ด้วยนะโง่จากกำพืชเลยอะ โง่มาจาก ดี เอ็น เอ เลยอะโครโมโซมโง่นี่เต็มเลยอะนะฮะ ถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมความโง่เนี่ย ทุกท่านสังเกตไหมเวลาพูดจาลิ้นจุกปากคืออะไรรู้ไหมครับ ออกรอเรือไม่ได้ เลอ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  รอเรือ ซอโซ่ซอเสือสอเสือสอเสือ อันนี้ไม่ได้บูลลี่ใครนะ อันนี้พูดได้ถึงไอ้ฟังถึงใครบางคนที่เป็นเอ่อคนที่มันไม่เอาถ่านนะทุกท่านนะใครจะว่าผมก็ช่างนะ นะ เขาให้ไปเป็นรปภอย่าสะเอะขึ้นมาเป็นผู้บริหาร สุนัขมีหน้าที่เฝ้าบ้านและรอรับเศษกระดูก สุนัข เข้าใจไหมครับ เข้าใจว่าสุนัขไหม นะทวย เฮ้ยเหนื่อยใจไม่อยากจะพูดถึงหรอก แต่ไปดูมาแล้วมันขำขำ ขำขำ เออมันขำดีอ่ะนั่น แล้วเมื่อกี้ไปฟังน้าคนหนึ่งพูดด้วยน้าคนหนึ่งเขาพูดได้ดีมากเลยเขาบอกว่า พูดแล้วก็นั่งคิดเออจริงอย่างที่น้าเขาพูดนะ นะพญานาคเนี่ยเขามีอิทธิฤทธิ์นะ เขาไม่ต้องให้ใครสนตะพายจุงไปกราบพระบรมสารีริกธาตุหรอกเออน้าก็พูดดี <laughs> ตกลงเนี่ย เข้าใจไหม ตกลงเนี่ย เป็นพญางูผีหรือเป็นควายต้องสนตะพายจุงไป กราบนมัสการน่ะเออน้าแกพูดดีนะ นะ งูผีจะมีคนจูงไปเดินเล่น ในจังหวัดนครพนม นะครับ แต่งูผีบอกกูไม่ไป กูไม่ไปเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะพวกสัมภเวสีเปรตหรืองูผีมันเข้าวัดพระธาตุไม่ได้ นี่ไอ้จำรวยนี่ก็โง่อีกแล้ว ดันพางูผีเข้าไปในเขตสังฆาวาสนะฮะมึงไม่ได้ดูหนังการ์ตูนหรือไอ้ดูหนังไทยเหรอ นะผีเข้าวัดไม่ได้กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ นะ โดยเฉพาะตัวมึงด้วยไอ้จำรวย มึงเป็นสิ่งอัปมงคลมึงอย่าเข้าไปแปดเปื้อน นะ แล้วถ้าหากมึงเนี่ย จะสนตะพาย ไอ้งูผีเดินไปเป็นเพื่อนมึงเนี่ยในการเดินทางไปถึงจังหวัดนครพนมเนี่ย มึงคิดผิดคิดใหม่ได้นะ แต่กูได้ยินว่าเดิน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 จริงๆอย่ายกเลิกนะขอร้อง เพราะมันมียายแก่คนหนึ่ง ออกมาพูดเชียร์กูเชียร์กูเชียร์ทำให้ได้นะกูเชียร์ ยายแก่คนนั้นพูดว่าอะไรรู้ไหมครับคำพูดมึงผูกพันมึงแล้ว คำพูดมึงเป็นหลักฐานชั้นดีแล้วไอ้แก่นี่ก็โง่เอ้ยไม่ใช่อีแก่นี่ก็โง่ นะ จริงๆไม่ได้อยากด่านะถ้าไม่พาดพิงคนอื่นก่อนนะ ประเภทแกว่งตีนหาเสี้ยนนะ หน้าตาก็เออเออ แต่มาโชว์ skill ความฉลาดแต่ฉลาดน้อยไปนิดนึง ขอโทษนะครับมีหมา เดินอยู่ข้างถนนทั้งฝูงเนี่ย แล้วมีคนรถสิบล้อพ่วงพุ่งเข้าไปชนตายหาทั้งหมดเนี่ย ความผิดผมเหรอ ความผิดของผมเหรอวันนี้แม่ตุ๋ยครับ เป็นความผิดของอีกเหรอ เขาเรียกว่าความซวยและความโง่ของมึงมากกว่า นะ นี่ เวลาไปกับตัวซวยทุกคนระวังซวยนะครับใครเดิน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 ดีๆนะเว้ยเฮ้ย นะผู้พัน ผู้ เอาอยู่ไหนลูก เปิดไฟหน้าบ้านหน่อยลูกเอ้ย นะ นะ เห็นไหมเวลาผมคุยกับลูกผมเนี่ยลูกเอ้ย แต่เวลาคุยกับเด็กชายน้าถวยนะ ต้องเรียกมันนะเรียกมันว่าอะไรไอ้ควายควายเอ้ย <laughs> เอออะไรเหรอ <laughs> เชิญตามสบายไปลงบันทึกประจำวันเลยอุ้ยโอ้โหแสงสว่างมาหิวแสงพอดีเลย <laughs> หิวแสง นะ ไปลงประจำวันเลยนะ ไปลงเยอะๆลงสักสามหน้ากระดาษ ไปลงประจำว่ามีคนหนึ่งพูด ว่าถ้าหากการเดินของเขาอยู่ดีๆมีสิบล้อรถพ่วงพุ่งเข้าไปชนตาย ขอโทษคนนี้เลยครับขอโทษคนหัวโล้นๆ